คุณผู้ชมครับไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ปากเกร็ดเขาจะมีศาลพระภูมิที่คนเนี่ยชอบไปแก้บนวิธีการแก้บนคือต้องเอาน้องม้าลายไปแก้
ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยว
<laughs> ก็อันนี้แหละที่เป็นประเด็นพี่กิ้ง
ขออีกทีขออีกทีพี่ก๊อฟขอภาพเมื่อกี้อีก ที
zoom in zoom in
คือพี่กิ้งอะเห็นเสือ เห็นช้างเห็นม้าลาย เห็นหมีแพนด้าด้วย
<laughs> ตัวอะไรกันแน่คุณผู้ชมฮะ
เห็นหมูเด้งเข้าไปอีกที
ท่ามกลางฝูงม้าลายจุดนี้นี่คือเสือไม่ใช่นี่คือเนาะตัว สรุปคือตัวอะไรนะ
มีช้างมีเสือ
เขาต้องไปยกดูพอยกดูเสร็จปุ๊บดูใกล้ๆเอ้ยเขาคือช้างที่ถูกย้อมสีใหม่
มีหมูเด้ง อ๋อ
กลายเป็นเสือลายพาดกลอนแบบนี้ครับคุณผู้ชมโอ้ยแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นคนเอามาถวายครับทำเอาศาลพระภูมิจุดนี้เขางง
ไม่ใช่เสือลายม้าลายเหรอพี่บอล
<laughs> มันเหมือนลายเดียวกับม้าลายเนาะแต่จริงๆเป็นเสือนะครับคุณผู้ชมเป็นลายเสือเป็นลายพาดกลอนแต่ตุ๊กตาน้องเนี่ยเป็นน้องช้างศาลพระภูมิจุดนี้อยู่หน้าศูนย์การค้าในตัวเมืองปากเกร็ดนนทบุรีเลยนะครับแปลกประหลาดท่ามกลางฝูงม้าลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สงสัยเหมือนกันว่าน้องเป็นตัวอะไรกันแน่ตกลงจะเป็นเสือเป็นช้างหรือเป็นม้าพี่ธิดานันท์นะครับเป็นเจ้าของร้านรองเท้าอยู่ในศูนย์การค้าจุดนี้นี่แหละบอกว่าปกติก็จะมีคนเอาตุ๊กตาม้าลายเนี่ยมาถวายทุกสิ้นเดือนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่บนบานให้ยอดขายมันถึงเป้า
<laughs> โอ้
แล้วกลายเป็นว่าครั้งนี้เพิ่งจะเห็นเหมือนกันว่าคนเนี่ยเอาตุ๊กตาช้างลายเสือมาถวายแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือของใครเขาไปขยี้ดูไอ้ข้างใต้เมื่อสักครู่นี้มันมีตัวเลขเขียนไว้ 60/500 ก็ไม่รู้เขาหมายถึงอะไรอ่ะ
ค่ะ ราคาเหรอ ราคาเหรอพี่บอล
ราคาไหนละ60หรือ500ล่ะเอาดีๆ
คือราคาตอนเป็นช้างอาจจะ60แต่พอราคาตอนเป็น <laughs>
อ๋อแต่พอทาสีปุ๊บ 500ทันทีบางคนบอกว่าเอาไม่สนใจละกันในเมื่อมีตัวเลขอยู่ที่เท้าช้างแบบนี้ก็เดี๋ยวขอเอาไปเสี่ยงโชคติดปลายนวมหน่อยนะครับเอาขยับต่อไปดูเหตุการณ์คุณพระช่วยกันหน่อยครั้งนี้ร่วมด้วยช่วยกันดึงช่วยกันเยอะ
ค่ะ โอ้ตาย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  ใหญ่มาก
โอ้โห เยอะกันไปเยอะกันมา นี่ครับพี่กิ้ง
ออกไหมอะ
ออกสินะต้อนแรกมีพี่ไม่แน่ใจเป็นพี่ทหารหรือเปล่าเห็นผัวเกรียนนะครับคุณผู้ชม3คนช่วยกันเยอะแต่ว่าเยอะไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
โอ ย ค่ะ เออใช่ใช่
คุณพระช่วยหลวงพี่ที่อยู่ใกล้ๆไปช่วยกันดึงเห็นลายแบบนี้คุณผู้ชมลายเป็นตารางเนี่ยชัดเจนตลอดทั่วทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดหาง
อุ้ย หลวงพี่ตีงูเหรอคะเมื่อกี้
ตีไล่น้องไปแต่ตัวใหญ่มาก้นี่คือน้องเหลือมครับคุณผู้ชมฮะ
โอ โห
มาอยู่บริเวณกุฏิพระจุดนี้เขาบอกว่า3เมตรแต่พี่บอลว่าเกินนะ
พี่กิ้งก็ว่าเกินนะ
เข้าใจว่าน่าจะประเมินจากสายตาน่ะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้านับจากตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแค่ช่วงที่พี่ทหารจับเนี่ยก็ประมาณ1เมตรช่วงของพระก็อีก2เมตร3เมตรน่าจะถึง4เลยแหละ
ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่โตจริงๆเป็นวัดป่านะครับอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พื้นที่โคราชนี่แหละ3คนช่วยกันดึงอยู่นานดึงออกไม่หมดหลวงพี่เห็นถ้าไม่ดีถ้าไม่ช่วยนี่ไม่ออกแน่นอนก็เลยช่วยดึงสุดท้ายดึงสำเร็จก่อนจะเอา ไม้กวาดเนี่ยไล่น้องงูให้เลื้อยกลับเข้าป่า
เนี่ย เหมือนทุบน้องทีนึงอ่ะ
เหมือนกับสะกิดน้องอ่ะเหมือนเราตีบั้นท้าย่ช้างม้าแบบนั้นนะปั๊บไปเอาน้องก็เลื้อยเข้าป่าไปเอาโชคดีเขาเป็นวัดป่าอยู่แล้ว
นี่แน เออ ค่ะ
นะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาหลวงพี่บอกว่าไม่ต้องมาแล้วกลับเข้าป่าเขาใหญ่ไปเลยนะครับ
<chuckles> เหลือแต่หลวงพี่จะกินไหม
อ้าวประมาณสัก4 เมตรแหละพี่บอลว่าจุดนี้นะครับคุณผู้ชมอ้าว
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ